สวัสดีครับพี่น้องนะแอมาปะกันแหมแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแยะเมนูแกงผักเหือกนะครับผมนี่ครับผักเหือกเขาจะแกงใส่จิ้นหมูนะครับผมช่วงนี้หน้าร้อนผักเหือกก็แตกหน่อแตกโปงแตกใบนี่ครับแกงใส่จิ้นหมูถึงว่าลำแต้ๆน้ำพริกแกงเขาก็ตำง่ายๆครับผมใส่พริกใส่หอมขาวหอมแดงตะไคร้เมล็ดผักชีกะปินะครับผมแล้วก็น้ำปลาร้านะครับผมเขาก็จะใส่บะเขือส้มไปตัวเนอร์พี่น้องนะแอะไปครับเราไปตั้งน้ำกันเลยครับผมพี่น้องนะแอะรับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมกำอู้กำจากำได้ติอู้บ่สุภาพก็ขอส่งมาอภัยด้วยนะครับนี่ครับเราก็เอาพริกแกงเทลงไปน้ำที่กำลังจะเดือดนะครับผมใส่ลงไปตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับพี่น้องนะแอะเราก็เอาจิ้นหมูนะครับผมหมูสามจั้นเฮานี่นะใส่ลงไปเลยแถวบ้านพี่น้องนะแอเปิดห้องว่าผักอะหยังก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมทางบ้านผมเปิดห้องว่าผักเหือกเอาแกงก็ลำเอายำก็อร่อยครับผมพี่น้องนะแอกินกับหอมแดงนี่นะป๊าดโตสุดยอดครับผมนี่ครับเราก็จะใส่บะเขือส้มลงไปนะครับผมเพิ่มสีสันเนาะใส่บะเขือส้มน้ำเดือดบดๆไปตีเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาผักเหือกของเราเนี่ยนะครับพี่น้องนะแอะมาใส่นะครับผมเอาก็เอาผักเหือกใส่ลงไปเลยครับตอนน้ำแกงที่เดือดๆนี่นะครับผมพี่น้องนะแอะใส่เสร็จก็กวนไปกวนมาเนอะให้ผักเหือกมันยอบนะครับผม <laughs> โอ้ยพี่น้องนะแอะหอมขนาดครับผมประเดี๋ยวนี้นะอากาศทางเจียงไฮ้ก็หมอกควันก็เยอะนะครับผมตอนเช้านี่อากาศเย็นครับผมตอนเที่ยงนี่อากาศร้อนมากครับพี่น้องนะแอะนี่ครับสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือถั่นชูนะครับผมเนี่ยกินบ่ได้บ่ใส่ถั่นชูนี่ก็ตึงบ่ล้ำนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะถั่นชูรสนี่นะครับผม <laughs> ใส่เสร็จเราก็คนไปครับผมพี่น้องนะแอะเราก็ละแกงผักเหือกไว้เหียสักกำเนาะเดี๋ยวเราจะไปพอเมนูแหมอย่างนี่ครับปลาสะเด็ดจีหอมๆกินกับน้ำปลานะครับผมถึงว่าลำแต้ๆครับกินอุ่นๆร้อนๆนี่แกงเขาก็สุกไปตีเรียบร้อยนะครับผมแกงผักเหือกเขานี่ครับพอเตอะเป็นตาดีกินเต้ครับพี่น้องนะแอะหอมขนาดครับหอมเครื่องพริกแกงเนาะเดี๋ยวเขาก็ปิดแก๊สแล้วก็จะไปกินกันแล้วครับพี่น้องนะแอะแกงผักเหือกกินกับข้าวนึ่งอุ่นๆกับหอมแดงนะครับพี่น้องนะแอะสุดยอดเลยครับผมมาครับเดี๋ยวเรามากินแกงผักเหือกด้วยกันเนาะนี่ครับพอเตอะพี่น้องนะแอะหอมน้ำแกงหอมเครื่องพริกแกงขนาดครับพี่น้องนะแอะเครื่องพริกแกงนี่ตับคนเดียวเอาเนาะ พี่น้องนะอาบ่ดีลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม JoyJoychannel ได้ทำคลิปกันต่อไปนะครับผม นี่ครับมาครับมากินแกงผักเฮือกกับหอมแดงกับปลาสะเด็ดจีด้วยกันครับผม พี่น้องนะอาถึงว่าลำแต้ๆครับผม มาครับมามากินด้วยกันครับผม